สักครั้งในชีวิตนะครับ ต้องมาเหยียบแผ่นกระจกแผ่นนี้นะครับ ไม่กลัวแล้วครับ ผมไม่กลัวความสูงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มองข้างล่าง ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะครับอำเภอเบตงนะครับ ตำบลอัยเยอร์เวงนะครับ มาครับเดี๋ยวผมพาไปดู ไปดูทะเลหมอกแบบทะเลจริงๆอะครับ นี่ครับตอนนี้คือเรากำลังจะขึ้นไปยัง Skywalk นะครับ สิทธิพิเศษมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเขายังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดเป็นทางการอีกทีนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นเฉพาะเลยใช่ไหมครับ ขึ้นลงเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ คือเราพยายามไม่ไม่ให้ขึ้นลงในทางเดียวกัน
อืม
เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของตัวนักท่องเที่ยว
อืม อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทางเดียวมันจะไปกระจุกอยู่ที่ตรงโน้นใช่ค่ะ
นี่ครับ ใช่ไหมครับ อ๋อ
ก็คือตรงระเบียงตรงนั้นนะคะก็คือจะให้อยู่ประมาณ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ คนต่อครั้ง
สามสิบแล้ว
ถึงสี่
โอ้โหก็เยอะอยู่นะครับ
ได้ได้ค่ะรับได้
นี่คือเส้นทางที่เราเรากำลังจะไปที่เออเขาเรียกอะไร กระจกอะครับ พื้นจะเป็นพื้นกระจกนะครับ
ลักษณะกระจกจะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ
อ๋อนี่ครับทุกคนดูดิ
ความอันนี้ฝนตก
อ
ฝนตกเมื่อคืนค่ะ
ื ม
กระจกมีความหนา สาม เซนติเมตรนะคะมีทั้งหมด
สามเซนเลย
สิบหก แผ่น
โห
เส้นผ่านศูนย์กลางจากตรงนั้นถึงตรงนี้ทั้งหมด
ครับ
สิบสอง เมตรนะคะ
ครับผม Skywalk แห่งนี้จะเปิดวันไหนครับ อ๋อ
คาดว่าตุลาคมอาจจะทดลองทดลองเปิดเป็น pre-opening
ได้ ตุลา ครับผม
ก็คือแต่ว่ายังไม่เปิดแต่การเปิดอย่างเป็นทางการต้องรอทางทางอำเภอแจ้งกำหนดการมาอีกทีนึง
ครับผม หมอกครับทุกคนดู โอ้โห นี่คือความฟินของจุดชมวิวแห่งนี้นะครับ ที่อัยเยอร์เวงนะครับ
ก็ฟุ้งเลยนะครับ
ครับผม
แต่ว่ามันไม่ได้หนาว
แรกๆก็ยัง
ทุกคนเห็นข้างล่างไหมครับ มันสูงมากเลยนะครับทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวอนาคตนะครับ ถ้าใครมานะครับ จะสามารถไปยืนบนนี้ได้นะครับ เดินได้เหรอครับ
เดินได้ครับ แต่ว่าต้องถอดรองเท้าครับผม
เดินได้ ผมเป็นคนกลัวความสูงนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยกัน มันวูบ
นี่คืออะไร นี่คืออะไร
ในยาดมก็มีนะครับ มันมันมัน พอมันดูแล้วมันวูบอะครับ มันเสียว นี่โหนี่ครับ นี่ ดูครับ เดี๋ยวผมไป ดูดิ นี่ครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนแผ่นกระจกนะครับ เดินได้ปกติครับขาไม่สั่นครับ ดู โอ้ดูด้านล่างดิ สูงมาก เดินไป ดูข้างล่างนะครับ ได้ฟิลมากนะครับ ผมไม่กลัวความสูงนะครับทุกคน ตอนนี้กำลัง
ไม่กลัวเหมือนกัน
<laughs> นี่เป็นอาการของคนไม่กลัวความสูงนะครับทุกคนต้องพยายามเกาะอันนี้นะครับ ดูดิโอ้โห สุดยอดมาก ดูดิ มันไม่สั่นเลยนะครับ <laughs> โอ้โห มันมีความสั่นแหละครับเมื่อกี้ตอนแรกๆคือแอบเสียวครับพอเดินไปเดินมาก็คือมันชินแล้วมันไม่กลัวแล้วคือเดินได้ปกติครับ ไม่มีความสั่นเลย คือเดินปกติมาก นี่เดินให้ดู ไม่มีความสั่นคือมันมันมันแข็งแรงจริงๆอะครับ พี่ครับแผ่นหนึ่งรับน้ำหนักได้กี่กิโลอะครับ
แผ่นมึงแผ่นหนึ่งเนี่ยจะหนาสามมิลแล้วก็รับน้ำหนักได้ประมาณห้าร้อยโลครับผม
ห้าร้อยกิโลนะครับต่อ
ประมาณห้าคนนะครับห้าคน
โอ้โหเรามาทดลองกันไหมครับ <laughs> อย่าเลยครับ
ไหนใครหนึ่งร้อยโล
ผมไม่เอาครับ ผม recommend เลยนะครับต้องมาดูด้วยตาของตัวเองนะครับ ผมบอกแบบนี้เลย เพราะว่ามันเกินคำบรรยายครับ ดูดิ นี่คือหมอกนะครับ ฟุ้งขึ้นมานะครับ โห ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขึ้นข้างบนนะครับมันจะ ผมว่าสวยสวยกว่านี้แน่นอน ตามผมมาฮะ นี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ จุดสูงสุดของ จุดชมวิวทะเลหมอกแห่งนี้นะครับ Skywalk อัยเยอร์เวง ดูดิ โหตรงนี้คือ ทุกคนครับดูวิว ข้างล่างผมนี่ก็คือ ทะเลหมอกนะครับสามร้อยหกสิบองศาครับ สุดยอดมาก มันสวยงามมากครับ ครับทุกคนฝั่งนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดจุดชมวิวที่เขาสร้างเมื่อก่อนนะครับ นั่นคือจุดชมวิวเมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะสร้าง Skywalk นะครับ คือตรงนั้นจะมีคนไปมุงเยอะมาก คือถ่ายไม่สะดวกครับ โอ้ นี่ครับทุกคน เป็นอีกมุมที่ถ่ายรูปสวยอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ ด้านหลังผมคือทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะครับ มันสวยจริงๆครับ โอ้บรรยากาศเกินเกินคำบรรยายเลยนะครับ no description นะครับ คือไม่สามารถบรรยายได้ เพราะว่ามันสวยงามจริงๆ ดูดิ คือลมแรงมากเลยนะครับ คือตัวนี้คือแสงแดดแรงมากแต่ว่าหมอกมันยังไม่หายนะ น่าจะเป็นนี่คือเอกลักษณ์ของอัยเยอร์เวงนะครับ หมอกหนา แล้วก็วิวสวยครับ อืม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ต้องมาทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะครับ ผม recommend เลยนะครับ ต้องมาเห็นด้วยตาของตัวเองนะครับ มันจะสวยมาก โอ้ สุดๆครับ
Two thousand years later.
ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ่อน้ำร้อนบ้านนากรนะครับ ที่อัยเยอร์เวงนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูตรงนู้นนะครับ ตรงนี้คือเราสามารถแช่น้ำร้อนแล้วก็ไปแช่ น้ำเย็นน้ำตกได้นะครับ มันมันติดติดกันเลย ไปดูกันครับ อยู่ ไม่ไกล จากทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะครับ สามารถขับรถมาได้คืออยู่บริเวณนี้แหละ หาใน Google Map ได้นะครับ นี่คือบ่อน้ำร้อนนะ เออ ฝั่งนี้ก็ จะเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกมานั่งชิลๆดูบรรยากาศ ฟังเสียงน้ำตกได้นะครับ ก็โอเคสามารถเล่นน้ำได้นะ ถ้าใครอยากเล่นน้ำ นี่นะครับบรรยากาศการแช่บ่อน้ำร้อนที่บ้าน
นากอ
นากอครับที่อัยเยอร์เวงนะครับนี่ สบายครับ เหมือนออนเซ็นไหมครับ
ต้องลงไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ที่ <laughs>
แก้ผ้า
กลางหุบเขาเลยนะครับตอนนี้ที่เราแช่อยู่นะครับ
ใคร
ด้านหลังผมนู้นนะครับได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับตรงนั้นเป็นน้ำตกนะครับหลังจากที่เราแช่บ่อน้ำร้อนเสร็จนะครับเราสามารถไปแช่ น้ำตกตรงนู้นได้นะครับ
A few moments later.
ทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปชิมก๋วยเตี๋ยวหม้อดินนะครับอยู่ที่อัยเยอร์เวงนะครับนี่ดูบรรยากาศร้านของพี่เขานะครับวินเทจมากครับทุกคน นี่ผมพาไปดูหม้อดิน ร้านนี้นะครับมีชื่อเสียงในด้านหม้อดินนะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวหม้อดิน ใช่ไหมกะ ก๋วยเตี๋ยวหม้อดินใช่ไหมครับอ๋อกะทำไมถึงใช้หม้อดินนะครับ อ๋อสบายครับปะบะกังหม้อดินนี่
Ya huak baru bahu sedap eh bahu
อ๋อ
bahu uyuk yo tu.
เยอะอ๋อนี่ครับเหตุผลหลักนะครับที่ร้านกะเขาใช้หม้อดินนะครับเพราะว่าเวลาใช้หม้อดินเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมนะครับของอาหารนะครับ อ๋อสุดยอดมากกะนี่คือก๋วยเตี๋ยวหม้อดินนะครับทุกคนดูดิ อือนี่ครับ เมนูเที่ยงของเราในวันนี้นะครับ เขากินกันยังไงเนี่ย
ก็มีที่คีบไง เลือกเส้นเลือกเครื่องเคียง
อ๋อ
ตักน้ำ
โอเค
ใส่ผัก
โอเค
เครื่องใน
ใส่ใส่ให้หมดเลย เออ แล้วก็มีผักด้วยนะครับ นี่ ใส่ให้หมดเลย นี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ใส่น้ำซุปนะครับ นี่ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ตอนแรกจะตั้งเพจว่าพ่อหมิง
เวลาเรา
พ่อหมิงน่ารักเลยว่ะไม่บอกกูเลย
ปรุงเสร็จนะครับ
ลองชิมก๋วยเตี๋ยว บางคนไม่กินเส้นนี้บางคนไม่กินเส้นนี้
ครับฝากติดตามเพจหิวโวยด้วยนะครับ
อืม
อยู่อยู่
ล้างล้างล้างมาสองปีแล้ว
อืม โอ้เข้มข้นดี
ผมกลับมาทำแล้ว ผมทิ้งคนติดตามแบบหกหมื่นห้าไปฮะ
อืม เข้มข้นมากครับ
สองปีแล้ว
ดูน้ำซุปเขา
หิวโวย
เข้มข้นมาก
มันจะมีเม
อืม
โพสที่พีคๆอยู่
เอาละครับเดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะครับ
ทำมาม่ากับหม้อ
ครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็ได้พาทุกคนไปหลายที่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะครับแล้วก็บ่อน้ำร้อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาไปไหนนะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับ